สิ่งที่ฉันต้องการ คือปกป้องป่าไม้จากคนโลภ ที่ตัดไปขายเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง โดยไม่ละอาย ฉันจะไม่ยอมให้ป่าไม้ถูกทำลาย ไม่ว่าจะด้วยการตัด หรือว่าทำเหมืองเถื่อน
ใช่ค่ะ
ที่นี่ต้องไม่มีเหมืองเถื่อน
ที่นี่ไม่ต้องการเหมืองทองหรอกค่ะ หยุดหาความร่ำรวยบนความยากลำบากของชาวบ้านได้แล้วค่ะพ่อเลี้ยง แต่ถ้ายังคิดจะเปิดเหมือง ฉันกับชาวบ้าน จะต่อต้านกันอย่างถึงที่สุด
ไม่ต้อง พวกนั้นเป็นใคร
พ่อเลี้ยงเอกภาพอะค่ะ
แล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เล่นมายั่วมันถึงที่แบบเนี้ย พวกนั้นมันก็ไม่พอใจแน่
แล้วจะทำยังไงอะพี่วิน คือ ถ้าหนูไม่ทำแบบเนี้ย พวกเขาก็ไม่มีทางหยุดอะ
แล้วทำแบบนี้คิดว่าพวกมันจะหยุดเหรอ แบบนี้เหมือนเอาไม้ไปแหย่รังแตนชัดๆ
หัวหน้าคะ นิชาขอโทษนะคะ คือ พรุ่งนี้นิชาก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วอะ เหมือน นิชามาสร้างความขัดแย้งให้หัวหน้าต้องแก้อยู่คนเดียวอะค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรนิชา กลับกรุงเทพมาดีแล้ว ที่นี่อันตราย
BugabooInter